โอเคครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับวันนี้ผมช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามารีวิวนะ unbox นะครับ เป็นลำโพงแบรนด์นะครับ hifuture นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เข้ามาใหม่นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Alpha นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เคยรีวิว 3 ตัวไปนะครับ ที่เทียบกันระหว่าง Gravity Ripper แล้วก็ Alpha อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าตัว Alpha เนี่ยครับเป็นตัวน้องเล็กสุดนะครับผม ก็เรามาดูสเปคลำโพงคร่าวๆจากกล่องกันนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงขนาด 20 วัตต์นะครับผม แล้วก็มากับ กันน้ำระดับ IPX7 waterproof นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ดีไซน์กล่องนะ จะเป็นกล่องฝาพับนะครับ มีหูเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาจะบอกอะไรบ้างนะครับบลูทูธนะครับเป็นเวอร์ชัน5.3 นะครับ แล้วก็มีคำว่า built in นะครับ 2 in 1 amplifier นะครับ ตัวเนี้ย จากที่ผม test นะครับ ก็น่าจะเป็นเจ้าตัว equalizer นั่นแหละนะครับ สามารถปรับได้ 2 โหมด ก็คือโหมดปกติแล้วก็โหมด ทุ้มนะครับ หรือเบสนั่นเองนะครับผม pair to play นะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือการ pair 2 ตัวหรือที่เรียกกัน แบรนด์อื่นเรียกว่า TWS นะครับ แต่ hifuture จะใช้คำว่า pair to play นะครับ ก็ IPX 7 นะครับผม แบตเตอรี่นะครับใช้ได้นานถึง 12 ชั่วโมงนะครับผม แบตเตอรี่มาที่ผมแอบไปอ่านคู่มือมานะครับ เขาให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ทุกตัวของลำโพง hifuture นะครับ จะเป็น Type C นะครับ Fast Charge 10 วัตต์นะครับผม โอเค เรามาเปิดเจ้าตัวกล่องลำโพงกันนะครับ ดีไซน์เวลาเปิดมานะครับ จะเจอเจ้าตัวรูปลำโพง Hi ไอของแบรนด์ Alpha นะครับ ก็เขียนจะ Alpha นะครับ Perfect for playing your favorite for music นะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับผม แล้วก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นกล่องอุปกรณ์นะครับ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยคู่มือการใช้งานหรือที่เราเรียกกันว่า user manual นะครับผม แกะฝั่งนี้ นะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผม หนาเป็นปึกเลยนะครับ ก็จะมีหลายภาษา เขาภาษาอังกฤษอยู่หน้าแรกนะครับ ภาษาไทย เท่าที่เช็คไม่มีนะครับผม เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่า มันอธิบายอะไรไว้บ้างนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว สายชาร์จมาให้นะครับ เป็น USB Type C นะครับ งานก็ สายทั่วไปนะครับ อุ้ยมองไม่เห็น นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวคล้ายๆ ใบ QC ของ hifuture นะครับผม Warranty ใบ Warranty พูดผิดพูดผิดนะครับผม ใส่กล่อง เรามาดูเจ้าตัวลำโพงนะครับ จะใส่ถุงนะครับพลาสติกกันรอยมาให้ แล้วก็มีบุฟองน้ำนะครับกันกระแทกอยู่ด้านใน นะครับ กล่องตั้งไว้นะครับ อันนี้คือหน้าตาเจ้าตัวลำโพง hifuture นะครับ ก็จะมีคำว่า hifuture นะครับ รูปร่างเล็กกระทัดรัดนะครับผม นะ ก็มีสายหูคล้องนะครับ หูหิ้วอะไรก็ว่าไปนะครับ มีลูกยางไว้สำหรับตั้งนะครับ เวลาลำโพงตั้งนะครับจะตั้งลักษณะนี้ กล้องไม่เห็นสักครู่นะครับ ช่วย นะครับลำโพงจะตั้งลักษณะนี้ นะครับ เรามาดูปุ่มด้านหลังกันดีกว่านะครับผม เขาบอกว่ากันน้ำระดับ IPX7 นะครับ แต่ช่อง Type C มันเปื่อยเลยนะ มันแทบจะเปื่อย อาจจะไม่แน่นะครับ มันจะมีลูกยางกันน้ำอีกทีนึงก็ได้นะครับ แต่ว่า ปกตินะครับลำโพงทั่วไปถ้ากันน้ำช่องเนี้ยมันจะปิด แต่ตัวเนี้ยไม่ปิดนะครับ และ IPX7 นะครับ มันทนน้ำลึกนะครับ ไม่เกินกี่เมตรกี่นาที แต่ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C เลย พอร์ตตัวนี้น่าจะกันน้ำนะครับผม เดานะยังไม่เคย test นะครับผม แล้วก็มีไฟสถานะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม multifunction นะครับ ก็คือเอาไว้ ปรับ Equalizer ผมเรียก Equalizer แล้วกัน แต่ถ้าทางแบรนด์ hifuture เขาจะเรียกว่า Amplifier นะครับผม ปุ่มลดเสียงนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่ม Play แล้วปุ่มเปิดนะครับผม โอเคนะครับ เรามาดู User Manual ดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันมี หลาย ๆ สิ่งนะครับที่เป็นข้อมูลสำคัญนะครับผม ก็ สิ่งที่ควรรู้นะครับก็คือ เวลาเปิดขึ้นมานะครับ เราจะกดค้าง ลำโพงจะเปิดขึ้นมานะครับผม การ ปรับ Equalizer จะทำการ double click นะครับเจ้าปุ่มนี้นะครับ 2 ครั้ง 1 2มันจะเป็นตึกตึกโต๊ะนะครับผมเขาบอกว่า ถ้าเป็น Equalizer 1 นะครับ มันก็คือ General นะครับ ก็คือโหมดดั้งเดิมของมันเนี่ย จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับผม ถ้าเป็นโหมด 2 เนี่ย คือกด 2 ครั้งนะครับ มันจะเป็นไฟ สีน้ำเงิน ค้างไว้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะ โหมด 2 เนี่ยคือเป็นโหมด Bass Boost นะครับ ก็คือเน้นเสียงเบสนั่นเอง นะครับผม ต่อมานะครับ อีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจนะครับ ผมก็ตอนแรกผมอ่านว่ามันคืออะไรนะครับ มันบอกว่า Switch between นะครับ two wireless device นะครับผม ก็เหมือนกับว่า เราเชื่อมต่อบลูทูธไว้ 2 เครื่องใช่ไหมครับ เราจะตัดการเชื่อมต่อเครื่องนึงนะครับ สมมติเครื่องนึงผมใช้ Android เครื่องนึงผมใช้ iPhone ผมจะต้อง ตัดง่ายๆ เครื่องหนึ่งก็คือทำการโดยการกดค้าง เจ้าตัวไอ้ที่ปรับ Equalizer เนี่ยค้างนะครับ 2 วิ เนี่ยค้าง2วิเนี่ยจะเป็นการ ตัดบลูทูธออกนะครับผม และอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับใครที่ลำโพงค้างนะครับผม hifuture นะครับ Alpha นะครับจะทำการรีเซ็ตค่าโรงงาน เพราะว่ามันไม่มีปุ่มรีเซ็ตเหมือนพวกแบรนด์ W King นะ การรีเซ็ตลำโพงกดเจ้าตัว Equalizer เนี่ยค้างไว้7วิ 1กดค้างไว้นะครับ7วิ พอเสียงนี้นะครับ กริ๊งนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่อีกครั้งนะ เสียงนี้ยังไม่ใช่นะ พอเสียงนี้เมื่อไหร่แสดงว่ามันรีเซ็ตค่าโรงงานแล้ว นะครับผมขออนุญาตปิดลำโพง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้าตัว Alpha ซึ่งถามว่าน่าสนใจยังไงนะครับผมมันก็อยู่ในเจ้าตัว user manual หรือคู่มือนี่แหละนะครับผมเรามาอ่านสเปคให้ดูเลยดีกว่า spec sheet นะครับผม นะครับผม ก็เป็นจุดไหนเอ่ย นี่มาดูแบตเตอรี่ก่อนนะครับเป็นขนาด 4,000 มิลลิแอมป์นะครับผม สามารถเล่นได้ 12 ชั่วโมงนะครับผม ก็ไม่มีอะไร IPX7 นะครับพอร์ตชาร์จเป็นแบบ Type C สามารถเป็น power bank ได้ จ่ายไฟอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือ rate power นะครับ 15 วัตต์คูณ 1 นะครับแต่หน้ากล่องลำโพงเขียนว่า 20 วัตต์ นะครับแต่ลำโพงเจ้าตัว hifuture Alpha ตัวเนี้ยกล่องเขียนว่า 20 วัตต์ แต่ใน User Manual เขียนว่า Rate Power คือ 15 วัตต์คูณ 1 แต่ว่าลำโพง ไม่ได้บอกนะครับว่าแต่ตัวนี้แน่นอนว่ามันไม่มี tweeter แน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นลำโพงดอกเดียวแต่ วัตต์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือ 20 วัตต์ หรือ 15 วัตต์ เพราะว่าในตัว User Manual มันบอกแค่ 15 วัตต์นะครับผม เรามาพูดถึงเสียงกันในความคิดของผมเมื่อเปิดใช้งานแล้ว เสียงถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผม แต่ถ้าสำหรับผมลำโพงขนาด 20 วัตต์นะ20 วัตต์สำหรับ Alpha แบรนด์ hifuture นะครับ ถ้ามาเทียบมวยถูกคู่นะครับผมจะมาเทียบกับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็น W King นะครับ Neo Tube นะครับเจ้าตัว D120 นะครับผม ตัว D120 ของ W King เนี่ยเป็นลำโพงขนาด 15 วัตต์นะครับตัวนี้มันก็สามารถปรับ Equalizer ได้นะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับผมว่าเสียงของ W King ทำออกมาได้ดีกว่าเจ้าตัว hifuture นะครับผมอันนี้โดยความคิดส่วนตัวนะที่จากที่ผมฟังนะครับผม ทั้ง 2 โหมดเลยนะครับของเจ้าตัว Alpha นะครับ ดูแล้ว ผมชอบทางแบรนด์ W King มันทำเสียงออกมาได้ดีกว่า นะครับผมก็ถ้าใครนะครับได้ลองนะครับเราก็ลองเทสเสียงนะครับ คิดยังไงนะครับ กับเจ้าตัว Alpha ก็สามารถเม้นบอกที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ หากมีข้อมูลอยากเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ เม้นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ